เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้แหละครับพบกับน้องพีทอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาฝึกซ้อมยิมนาสติก เราจะมาฝึกท่าอะไรกันครับผม
วันนี้เราจะมาฝึกท่าฟลิกแฟล็คกันค่ะ
โอเคครับ วันนี้เราจะมาฝึกฝึกท่าฟลิคแฟล็คกับน้องพีทนะครับ เดี๋ยวอ่าพวกเรานะครับ ดูไปพร้อมกับน้องพีทเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเริ่มยังไงดีครับ วันนี้สำหรับท่าฟลิคแฟล็คก็อาจจะมืดไปหน่อยค่ำไปหน่อยช้าไปหน่อยนะครับ วันนี้ก็คืออ่างานนะครับ เพิ่งเสร็จนะครับ แต่ก็อยากถ่ายนะครับ ก็ดูดูไปทั้งที่มันอาจอาจจะมืดนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะเสร็จตอนไหนนะครับ แต่เราก็อยากถ่ายกลัวไม่มีอ่าอะไรลงนะครับ อ่าอ่าน้องพีททำ YouTube ดูอ่าไม่ได้ทำ <laughs> ทำทำฟลิคแฟล็คให้ผู้ชมดูหน่อยครับผมอ่าทำฟลิคแฟล็คนะครับนี่น้องพีทจะทำฟลิคแฟล็คให้ดูนะครับวันนี้เรามาฝึกซ้อมฟลิคแฟล็คกันนะครับอ่าเออนี่ครับท่าฟลิคแฟล็คที่น้องพีททำวันนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่าเราเราก็ทำได้ทุกที่แหละครับ แต่ว่าพยายามจะ safe ก่อนครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมมานานถ้าเกิดว่าทำไม่ดีนะครับอ่าก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บอย่าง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 ฟลิคแฟล็คเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถ่ายน้ำหนักไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะลงที่ข้อมือนะครับ ก็เลยว่าเออมืดยังไงก็ขอถ่ายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เพื่อ safe ไว้ก่อนนะครับอ่าท่านผู้ชมก็เช่นกันนะครับ ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าความปลอดภัยถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่ปลอดภัยทำแล้วเจ็บนะครับ เกิดการแหยงแล้วก็ไม่อยากจะทำอีกนะครับ ดังนั้นก็คือก็ให้น้องพีททำที่แทมโปลีนก่อนนะครับอ่าน้องพีทครับผมเราจะทำฟลิคแฟล็คนะครับ ให้ท่านไปฝึกซ้อมฟลิคแฟล็ควันนี้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับท่าฟลิคแฟล็คนะครับ ก็คือนะครับ เราจะให้น้องพีทฝึกซ้อมนะครับ ไม่ได้สอนแบบสอนนะครับ ให้น้องพีทฝึกซ้อมแล้วก็ท่านผู้ชมก็ดูไปนะครับอ่าเอ่อก็ไม่ได้มีความละเอียดอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่าอย่างเราบอกหลายๆคลิปนะครับ ถ้าเกิดใครชอบหรือใครอยากเรียนก็ให้หาครูผู้ชำนาญในการสอนนะครับโอเคโอเคครับน้องพีทนะเดี๋ยวเราเริ่มจากท่าฟลิคแฟล็คก่อนนะครับ เราจะเริ่มยังไงดีครับผมอ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อ่าเหยียดแขนตรงเหยียดแขนตรงนะครับอ่าเหยียดแขนตรงนะครับอย่างเงี้ยเราจะใช้การทิ้งอ่าทิ้งอ่าจริง ๆ แล้วจริง ๆ แล้วต้องอ่าจริง ๆ แล้วเขาจะไม่ย่ออย่างนี้อ่าจะทิ้งก้นอย่างนี้นะครับอ่าอยู่ท่านั้นไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างอ่าอย่างนี้ครับเขาจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ จะทิ้งก้นอย่างนี้นะครับ ทิ้งพับแขนลงมาพับแขนมาหาขาครับพับแขนพับแขนลงมาหาขา ไม่ใช่เบียดแขนอ่าอย่างนี้ทิ้งก้นอีกทิ้งปึ๊บแล้วเหวี่ยงอ่าจริงๆเนี่ยจะเป็นท่านี้นะครับ ทิ้งทิ้งพับก้น พับก้นทิ้งเหวี่ยงแขน พับก้นทิ้งเหวี่ยงแขนเลยปึ๊บยก อ่า อย่างนี้ครับ อ่าลองลองทำเลยครับ ลองทำตรงๆเลยครับ ลองทำเลยครับ ให้มีความฉับไวนะครับ พับก้น อ่า พับก้น ทิ้งแล้วเหวี่ยงแขนแรงๆแล้วก็ยกสะโพกเร็วๆครับ ผม ปุ๊บ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าฟลิกแฟล็คอ่าจริง ๆ แล้วคนที่อยู่ขั้นสูงหรือนักยิมนาสติกชั้นสูงนี่ครับเขาจะไม่ได้งอขากันนะครับ เขาจะใช้การถ่ายน้ำหนัก โดยการ ทิ้งก้นนะครับยกสะโพกนะครับ แล้วก็เหวี่ยงแขนนะครับ ยกสะโพกยืนตรงให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิครับว่ายกสะโพกอ่ายกสะโพกแขนเฉียดแขนที่ถูไว้ครับอ่ายกสะโพกไปข้างหน้าครับ ยกสะโพกข้างหน้า อ่า อย่างนี้ครับ แต่ให้มีความเร็วยก ปึ๊กอ่า อย่างนี้ครับผม เวลาเหวี่ยงแขนอ่าเหวี่ยงแขนเหวี่ยงแขนเหวี่ยงแขนเดียวเหวี่ยงแขนปึ๊กอ่าเหวี่ยงแขนเสร็จปุ๊บเขาจะยกสะโพกนะครับ แต่ว่าก่อนทำแบบนี้เขาจะทิ้งก้นไปก่อนนะครับโอเคครับอ่าน้องพีทอ่าฝึกฝึกของตัวเองอ่าพิงอ่าทิ้งก้นเหวี่ยงแขนยกสะโพกให้เร็วอ่าไปครับทำฟลิกแฟล็คครับผม ทำฟลิกแฟล็ค อ่าทิ้งก้นเหวี่ยงแขนยกสะโพก อ่านี่นี่ครับไม่ได้ทำนานนะครับ ลืมไปแล้ว ก็ยังงอแขนหน่อยนึงไอ้งอขาหน่อยนึงนะครับ
ดีขึ้นนิดนึงค่ะขาแต่เมื่อกี้ก็เข่ายังงออยู่
อ่าดีขึ้นหนึ่งหนึ่ง อ่าเขายังงอแล้วปลายเท้านะครับปลายเท้าเดี๋ยวต้องเก็บปลายเท้าอีกนะครับอ่าโอเคครับอ่าลองอีกลองอีกครับผมเก็บปลายเท้าหน่อยนะครับ ผมต้องเก็บปลายเท้าด้วยนะครับ เก็บปลายเท้าด้วยปล่อยปลายเท้านั่นเอง อ่า อ่า เวลาทิ้งก้นหลังยังไงครับไม่ทำไมหลังแอนนะครับก้มลงทำไมหลังแอนนะครับก้มก้มก้มลงลักษณะหลังต้องเป็นธรรมชาติก็คือโค้งนะครับ เหวี่ยงแขนยกสะโพกถึงจะหลังแอนนะครับเอาใหม่ครับ ผมตอนก้มอย่าหลังแอนครับก้นหลังโค้งครับก้นหลังโค้ง อ่าอ่านั่นแหละครับ อ่าอย่างนั้นครับอ่า อย่าเห็นว่าจะเห็นว่าจะมีความอืดในตอนยกสะโพกหน่อยนึงนะครับยังไงก็อ่า เพิ่งฝึกนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นอะไรก็เป็นสองปีนะครับแต่วันนี้ก็ให้เริ่มฝึกใหม่นะครับเพื่อที่จะอ่าได้รับงานแสดงอะไรต่างๆแล้วก็เตรียมทำ อ่าหนังสั้นอะไรกันนะครับอ่าโอเคนะครับเอาใหม่ครับผมอ่าให้ท่านผู้ชมดูใหม่นะครับเหวี่ยงแขนนะครับเหวี่ยงแขนยกสะโพกนะครับ ครับเหวี่ยงแขนยกสะโพก อ่าจะมีอีกตรงนึงนะครับตรงนึงอ่าทีนี้ลองไปที่จุดยืนนะครับลองไปที่จุดยืนให้ท่านผู้ชมดูว่าลักษณะจริงๆแล้วเวลาเหวี่ยงแขนนะครับเขาจะไม่เงยหน้าก่อนเหวี่ยงแขนได้ถึงหัวไหนเหวี่ยงแขนได้ถึงหูท่านผู้ชมดูนะครับ ปึ้งเห็นไหมครับหน้าเขาจะอยู่ตรงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวไปแพงหน้าหน่อยครับอ่าเหวี่ยงแขนใหม่นะครับเเหวี่ยงแขนใหม่ดูดูที่หน้าเขาอ่าดึงสองเหวี่ยงแขน เห็นไหมครับหน้าเขาอยู่ตรงเห็นไหมครับเขาจะไม่เงยหน้าอ่าเงยหน้าขึ้นเงยหน้างัดเอออย่างนี้ไม่งัดไปอีกครับงัดไปเยอะเอออย่างนี้ครับจริงๆแล้วถ้าทำฟลิคแฟล็คอ่าถูกวิธีหรือหรือผู้เชี่ยวชาญมีความชำนาญมากเขาจะไม่เงยหน้าอย่างนี้นะครับเขาจะทำแค่นี้อ่าทำแค่ไหนอ่าทำแค่ไหนก็เหวี่ยงแขนปุ๊บปึ้งอย่างนี้ครับแล้วก็ยกสะโพกยก อ่าอย่างนี้ครับเนี่ยครับยกสะโพกจะมีความมวยความจะไวอ่าใหม่ครับเหวี่ยงแขนยกสะโพกเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังแล้วนะครับเหวี่ยงแขนให้ยกสะโพกให้มีความจะไวตรงสะโพกนะครับอ่าตรงสะโพกช้าไปอ่าปึ๊บ อ่าเร็วขึ้นอ่าอย่างนี้แต่ อ่าอ่าแต่ละยังเป็นมุมอ่าลองรอนครับลองรอนแล้วก็จะยกสะโพกไง เหวี่ยงแขนเหวี่ยงแขนยกสะโพก ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นท่าลังกาหลังแล้วครับตัวตรงครับตัวตรงเข่าตรง ตัวตรงเข่าตรงเหวี่ยงแขนปุ๊บยกสะโพกเหมือนแอนไอ้เหมือนแอนตะพานโค้งครับลืมแล้วเห็นไหม ลืมแล้ว เหมือนแอนสะพานโค้งท่านั้นเลยครับแต่ยืนแอนสะพานโค้ง ยกอ่านี่ครับต้องอยู่ท่านี้ครับ จริงๆแล้วคืออ่าอย่าแบะออกนะครับ นี่คือท่าฟลิกแฟล็คเอามาอีกครั้งหนึ่งครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้กลางอากาศนะครับหนึ่งสองสามปุ๊บ อ่า ลักษณะนี้โอเคครับมาเห็นไหมครับ เห็นสังเกตดูที่คอเขานะครับ ที่หัวจะไม่มีการงัดขึ้นนะครับนี่คือท่าปกตินะครับอ่าโอเคนะทำอีกครั้งครับทำอีกครั้งครับ ผม ฟลิกแฟล็คนะครับฟลิกแฟล็ค ฟลิกแฟล็คอ่าเบี่ยงแขนทิ้งก้นเบี่ยงแขนยกสะโพก อ่าดีขึ้นนะครับ แต่ยังมีอ่าตรงตรงตรงอ่าตรงปลายเท้าอ่าลองเรามาดูด้านหน้าครับน้องพีททำด้านหน้านะครับ นี่ทำด้านหน้าเบี่ยงแขนตรงตรงอ่าเบี่ยงแขนปุ๊บ ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ ขาเขาจะแตกอยู่หน่อยนึงนะด้านขวานะครับ อ่าดูฝั่งนี้ดูครับอ่าเป็นยังไงครับ ดูฝั่งนี้ดูครับผมอ่าไปครับผม ปุ๊บเหวี่ยงแขนยกสะโพกพอยเท้าปุ๊บทิ้งก้น อ่าอย่าลืมครับเอาใหม่ครับ ขอตรงตรงตรงตอนตอนพักเนี่ยเนี่ยชอบตอนก้มเนี่ยชอบทำอย่างนี้ครับ ไม่ใช่ก้มต้องเป็นอย่างนี้ครับ อ่าอ่า ก้มพร้อมกับทิ้งก้นนะครับ ทิ้งก้นพร้อมกับก้นแล้วก็เหวี่ยงแขนแล้วกระดกสะโพกให้เร็วที่สุดนะครับ ไป ปุ๊บ ทิ้งไม่สุดครับ ผมทิ้งไม่สุดครับผม อ่าทิ้งก้นหมายถึงว่าพับตัวให้สุดกว่านั้นอีกพับตัวให้เยอะกว่านั้นอีกแล้วก็ทิ้งก้นด้วยอาใหม่ครับผม แล้วก็ยกสะโพกขึ้นตรงหน้านะครับ ตรงหัวตัวเองอ่ะเอาก้นไปแทนหัวนะครับ ก้มลงมาก้มแทะก้มหลังโค้ก้มลงมาก้มให้สุดก้มเยอะๆ ไม่พอครับ พับตัวไม่พอครับ พับตัวไม่พอพับตัวครับ พับอีกครับเอาใหม่ครับผม เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยนะครับ ดูด้านหลังหน่อยนะครับ อ่า พับตัวเยอะๆครับ อ่านี่อย่างนี้ครับ พับตัวเยอะๆอ่าพับ พับตัวเยอะๆครับ พับตัวเยอะขอใหม่ครับ พับตัวเยอะๆครับ พับตัวเยอะๆพับเยอะๆครับ ผม อ่า ดูด้านหลังนะครับ พับเยอะๆนะครับ เออ อย่างนั้นนะครับ ใช่ใช่พับพับปุ๊บแล้วเหวี่ยงขึ้น อ่า อย่างนี้นะครับ ผม ดูด้านหน้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พับเยอะๆครับ พับเยอะๆพับ พับแบบว่าพับลงไปเลยนะครับ พับแบบว่าลงไปเลยนะครับ อ่าปุ๊บ พับแล้วปุ๊บเหวี่ยง อ่านะฮะเห็นไหมครับถ้าพับเยอะจะมีแรงเหวี่ยงเห็นไหมครับจะรู้สึกว่าเขาไปอย่างฉับไวขึ้นกว่าเดิมเห็นไหมครับ เริ่มดีขึ้นเลยนะครับ เหลือเหลือเหลือปลายเท้าที่เขายังอ่า ยังไม่สามารถที่จะ อ่าปลายเท้าได้ตลอดเวลาครับ ปลายเท้านี่อ่าเป็นการบอกความบอกความรู้สึกบอกความอ่าอ่าความชำนาญของของผู้ทำฟลิคแฟล็คนะครับ ว่าถ้าเขาสามารถควบคุมร่างกายได้นะครับกลางอากาศนั่นแสดงว่าอ่าเขามีปฏิกิริยาดีในการควบคุมตัวเองอยู่กลางอากาศนะครับโอเคครับผมแล้วก็การควบคุมปฏิกิริยาปฏิกิริยาดีก็สามารถสั่งการสั่งงานสั่ง สั่งอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ค่อยลอยใช่ไหมครับ อ่าน้ำหนักที่ไปข้อมือใช่ไหมครับอ่าอย่างนั้นเอาใหม่ครับผม อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ อ่าจะมีได้บ้างแล้วก็ ไม่ได้บ้างนะครับ อย่างนี้ครับ อ่าเห็น อ่าเห็นไหมครับ จะมีงอนะครับ ท่านลองกอดูนะครับ อ่าลองทำภาพช้าดูนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีขาข้างหนึ่งของเขาได้งอนะครับ อ่าโอเคครับดูดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอ่าพับนะครับ พับแล้วก็เหวี่ยงสะโพกขึ้นนะครับเหวี่ยงสะโพกขึ้นแทนหัวตัวเอง เรามาเออตรงนี้สว่างดีอ่ะพับ พับพับครับ อ่า นะครับปลายเท้าปลายเท้านะครับ ยังไม่ได้ขออีกครั้งหนึ่งครับ ผมขออีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้มีความลอยอย่างงอขานะครับ พับดีดดีดขึ้นแรงๆดีดสะโพกขึ้นแรงๆ ครับพับเร็วๆพับเยอะๆ อ่า สะโพกไม่ดีดขึ้นไม่ดีดขึ้นครับขอใหม่อีกครั้งหนึ่งครับสะโพกไม่ดีดขึ้นสะโพกไม่ดีดขึ้นนะครับแค่แอนอย่างเดียวสะโพกไม่ดีดขึ้น นะครับอ่าขอสะโพกดีดขึ้นหน่อยครับผม ดีดขึ้นข้างบนนะครับ เออมันจะเบาหน่อยอ่าเห็นไหมครับพอเบาปุ๊บจะเด้งอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันยึดปุ๊บเขาจะเขาจะไม่เด้งครับเขาจะเขาจะอยู่กับที่นะครับก็คือไม่มีแรงสปริงจากอ่าการยกสะโพกนั่นเองนะครับ โอเคครับผมเนี่ยครับเดี๋ยว เอ่อการนะครับฝึกไม่ว่าจะเป็นฝึกเรียนรู้ในการฝึก การการสอนนะครับของน้องพีทกับครูหนึ่งหนึ่งสอนยิมนะครับก็จะมีท่าแบบนี้นะครับสอนให้นะครับในในในครั้งต่อไปนะครับตอนนี้ถึงแค่ กำลังจะขึ้นท่าม้วนหลังครับยังไงก็ ติดตามชมนะครับจะได้มีการสอนเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมที่อยากทำได้ก็ทำไป สามารถที่จะทำตามได้แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นละเอียดมากครับไม่ละเอียดมากนะครับเพราะว่า มีความสลับซับซ้อนมากในการสอนยิมนาสติกนี้นะครับแล้วก็ความละเอียดเทคนิคอะไรต่างๆก็ต้องใช้ผู้ฝึกสอนในการให้คำแนะนำนะครับและการชี้แจงก็วันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นการฝึกซ้อมของน้องพีทนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องพีทด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องพีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
อ่าครับบ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากน้องพีชค่ะ